ทุกคนก็มาพบกับเดียอีกแล้วนะคะ Hello everyone, I'm Dia วันนี้ค่ะจะมาพามาชมนะคะคอนโดเพื่อการลงทุนค่ะ Uh, today I want to show you the condominium for investment in พระตำหนัก อยู่ที่พระตำหนักนะคะ แล้วก็ห้องนี้นะคะเป็นห้องที่พิเศษสุดๆ มากๆเลยนะคะ We have very special deal for this room. Is the last unit for this project City Garden พระตำหนัก อันนี้นะคะเป็นยูนิตนะคะสุดท้ายเลยนะคะของทางโครงการนะคะ City Garden พระตำหนักนะคะ แล้วก็มีข้อเสนอสุดพิเศษจริงๆนะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะบอกรายละเอียดนะคะ ข้อเสนอเดี๋ยวเดียอยากจะให้ชมนะคะห้องก่อนนะคะ แล้วก็ Facility บางส่วนของทางโครงการ Before I will tell you the special deal that we will offer today, I want to show you the facility and the room first นะคะ เดี๋ยวพาชมเลย ตอนนี้ได้อยู่ที่ชั้น สี่ นะคะ Now I'm at the fourth floor. ด้านล่างนะคะก็จะมีสระว่ายน้ำนะคะ uh, for for downstairs they have like swimming pool and you can see you know the view behind แล้วก็จะมีวิวนะคะด้านหลังสระว่ายน้ำด้วยนะคะ แล้วก็ที่ชั้นหนึ่งนะคะ ก็จะมีซาวน่านะคะ แล้วก็ห้อง steam ด้วยนะคะ Also on the first floor you can go for sauna, uh, steam and fitness แล้วก็มี fitness ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวจะพาไปชมที่ห้องค่ะ ห้องนี้นะคะอยู่ที่ชั้น สี่ นะคะ ห้อง สี่ศูนย์แปด นะคะ The room number four zero eight. The size is thirty-two square meters. ขนาด สามสิบสอง ตารางเมตรนะคะ เป็นคอนโดเพื่อการลงทุน This is the pure investment. You can get guarantee return in advance for three years นะคะ ห้องนี้สำหรับเพื่อการลงทุนเลย และเราก็สามารถรับผลตอบแทนนะคะ ล่วงหน้าเลยนะคะ สาม ปีจากทางโครงการค่ะ ประตูนะคะทางเข้า แล้วก็จะมีครัวนะคะ kitchenette ห้องของคอนโดนะคะก็จะเหมือนคอนโดทั่วๆไปนะคะ เป็นหนึ่งห้องนอนนะคะ The room is not uh, so different from other condominium, but the deal is very special นะห้องน้ำนะคะ ก็จะเหมือนห้องทั่วๆไป ไม่ได้แตกต่างอะไรมากนะคะ แต่สิ่งพิเศษของโครงการก็คือนะคะ สิ่งที่พิเศษของยูนิตนี้ก็คือนะคะ เป็นยูนิตสุดท้ายนะ เป็นยูนิตสุดท้ายแล้วก็มีข้อเสนอสุดพิเศษ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ bedroom ตู้เสื้อผ้านะคะ ก็จะมีระเบียงด้านนอกให้อ่า พัทยา is very good air right now. You can see the mountain. มองเห็นนะคะวิวอ่าหลายคนอาจจะมีคำถามนะคะทำไมเดียพามาชมนะคะ คอนโดมันก็เหมือนกันห้องทั่วๆไปนะคะ uh, many of you may have a question why I show you this unit, because like all the condominium may look the same. แต่ว่าคอนโดมิเนียมอันนี้นะคะ เป็นคอนโดเพื่อการลงทุน but for this unit, the last unit of this project is for investment นะคะ เป็นคอนโดเพื่อการลงทุน คุณสามารถรับนะคะ เงินการันตีนะคะ การลงทุนอ่า แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ล่วงหน้า สาม ปีจากทางโครงการนะคะ The project offer for you eight percent guarantee yield and you can get it in advance for three years นะ แล้วก็ราคาคอนโดราคาพิเศษมากๆค่ะ ใครสนใจติดต่อได้นะคะ อยู่ที่ สองจุดเก้า ล้านเท่านั้นเองนะคะ The price is two point nine million baht, but don't forget you get uh, guarantee yield for three years in advance นะคะ แต่อย่าลืมว่าคุณจะได้รับนะคะการันตีผลตอบแทนล่วงหน้าเลยนะคะ สาม ปีล่วงหน้านะคะ แล้วเป็นยูนิตสุดท้าย ถ้าใครสนใจนะคะ จริงๆแล้วมันน่าสนใจสำหรับทุกคนแหละนะคะ อย่ารอนาน อยากจะให้คุณนะคะ รีบตัดสินใจหรือว่ามาชมนะคะ ยูนิตหรือทางโครงการได้ก่อนเลย you know this is very good offer from the project and I don't want you to miss this deal. You can uh, schedule an appointment with me and I can show you the project นะ ห้องก็นะคะทำเหมือนโรงแรมเลยนะคะ เก็บเรียบร้อยทุกอย่าง อ่ะ มีอะไรอีกนะคะ แล้วหลังจากนั้นหลังจาก สาม ปีเกิดอะไรขึ้น uh, you may have a question what will happen after three years นะคะคอนโดหนึ่งห้องนอนของโครงการนี้นะคะทางโครงการนะคะเขามี rate ราคาค่าเช่าอยู่แล้วนะคะ The project have already you know the rate for the rental price uh, for this room thirty-two square meters. If the uh, tenant rent for one or two months, uh, the price is twenty-five thousand baht นะคะเรามี rate ราคาค่าเช่าอยู่แล้วนะคะของทางโครงการ เพราะว่าโครงการเนี่ยบริหารจัดการการเช่าให้คุณด้วยนะคะ หนึ่งถึงสอง เดือนแรกนะคะ ถ้าเช่า หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะ ค่าเช่าจะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แต่ถ้าสัญญา สามถึงห้า เดือนนะค่าเช่าจะอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บาท If uh, the tenant rent for three to five months, the price will be twenty-two thousand baht แล้วก็ หก เดือนนะคะ rate จะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาท And like for the contract for six months is twenty-one thousand baht แล้วก็ถ้าเป็นราคาค่าเช่านะคะ สัญญา หนึ่ง ปีขึ้นไปนะคะ ก็จะอยู่ที่ สองหมื่น บาท uh, if the contract is one year, the rental price is twenty thousand นะ แล้วตรงนี้อยู่ใน location ที่ดีมากๆ it's very good location นะคะ อยู่ที่พระตำหนัก in พระตำหนัก ใกล้ๆกับ Chocolate Factory นะคะ Sky Gallery นะคะ อยู่ใกล้ๆกับร้านดังๆนะคะ ของทางพัทยา อยู่ในทำเลที่ดี โซนที่ดีมากๆเลยนะคะ พระตำหนัก แล้วตอนนี้ก็คือ offer deal ที่แบบสุดพิเศษจริงๆนะคะ ไม่อยากให้คุณพลาดนะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถสอบถามพูดคุยกันได้ หรือว่าจะมาชมอสังหาตัวอื่นชิ้นอื่นๆนะคะ กับทางเดียแล้วก็ทีมงานของเดียได้นะคะ ทีมงานของเราเนี่ยให้คำปรึกษานะคะ เรื่องการใช้สินเชื่อด้วยนะคะ ไม่ว่าคุณจะใช้ธนาคารไหนนะคะ ทางเราเนี่ยสามารถติดต่อประสานงานให้กับทางธนาคารให้คุณได้ด้วยนะคะ uh, you know you can uh, schedule the meeting with me, you know appointment with me. I can show you around Pattaya about the property, and also our team, we have a connection with the bank. Uh, any bank that you want to uh, get the loan, we can uh, connect you with the bank, and also we uh, help you with the advice and follow the process for you as well. Okay นะ ใครสนใจก็ inbox เลยนะคะ หรือจะโทรหาเดียก็ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า หก นะคะ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ให้ดูวิวของห้องนี้นะคะอีกครั้งหนึ่ง อากาศดีค่ะ very good air right now. โอเค ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อมาได้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย